เราทักทายสบายดีพี่น้องเมิดสุขุสุคนเนาะมาพบกับเฮาอีกแล้วเนาะพบกับ Samart Channel เนาะมื้อนี้บ่าวมาดก็จะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะว่าเป็นแนวใดเนาะทุกคน ก็คือมื้อนี้จะเป็นวันที่ยี่สิบเดือนเก้าปี สองพันยี่สิบเอ็ด นั่นเองเนาะเป็นมื้อหนึงที่ lockdown อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะเราจะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศและอีกหนึ่งก็อีกหนึ่ง อีกหนึ่งทีเนาะทุกคนก็คือว่าเว้าบ่สู้ออกไปไหนเนาะหากระตื่นเช้ามาเนาะคือว่ามื้อนี้เราจะมีเครื่องไปฝากให้ อ่าทางลองซานเนาะก็คือน้องอูลองซานนั่นเองเนาะเมื่อวานนี้เพิ่นลืมเครื่องเนาะหรือว่าประมาณนี้เนาะเพิ่นก็เฝ้าไปเฝ้ามานะเพราะว่ามีสถานการณ์แบบ โควิดอีหยังมาแล้วก็แบบย่านแน่นะก็เลยแบบ บ่ได้เอาไปเนาะทุกคน แต่มื้อนี้เขาจะไปฝากอยู่ อนุสิตเนาะว่าเป็นอะไรเนาะว่าเพิ่นสิรับฝากบ่หรือว่าเครื่องนั้นจะไปฮอดลองซานบ่เนาะแล้วว่า สรุปว่ามันสิไปได้บ่นะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยว่าเป็นแนวใดเนาะเขาจะไปฝากละเขาเจ้าจะไปส่งฮอดอยู่ลองซานได้บ่เนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนภาพบรรยากาศอยู่บ้านดอนนูนเนาะเดี๋ยวนี้เนาะโอเคไปเลย นี่เนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็จะเป็นเอ่อเครื่องฝากไปลองซานเนาะ เป็นกับแบบนี้เนาะ อันนี้เนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ข้างในแม่นหยังเนาะคือว่าเจ้าของเพิ่นก็ห้ามเปิดก่อนเจ้าของเนาะห้าแปดสองเนาะก็คือเลขที่ ตะกี้เขาเจ้าใส่อันเอ่อจดหมายอะนะห้าแปดสองก็คือห้ามเปิดก่อนเจ้าของเนาะ แต่ยังไผยังฮู้ก็ไปติดตามอยู่ช่องน้องอูลงสารเนาะหรือว่า ช่องไผก็ได้เนาะที่เอ่อมารับเครื่องตัวนี้เนาะ แต่เดี๋ยวนี้ผมมาก็จะพาทุกคนไปเบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็เอาเครื่องไปฝากอยู่ อ่าอนุสิตเนาะสาขาดอนนูนหรือว่าสาขาไซสว่างเนาะอยู่ทางนี้เนาะทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยว่าแล้วก็พร้อมพาภาพบรรยากาศนำกันเลยเนาะทุกคนโอเค เราจะไปสดๆแบบนี้เลยทุกคนเด้อ เอ้ย ตอนนี้เราก็อยู่วงเวียนดอนนูนเนาะทุกคนก็คือเป็นมื้อ lockdown เนาะ lockdown อีกมื้อหนึ่งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ เป็นวันที่ยี่สิบเดือนเก้าปีสองพันสิบเอ็ดนั่นเองเนาะ โอ้ คือว่าอนุสิตก็อยู่ใกล้ๆแถวนี้นะทุกคนขี่รถแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วเนาะ แล้วก็เราจะพาทุกคนไปเบิ่งขอบเขตบริเวณตลาดบ้านดอนนูนเนาะว่ามีคนหลายน้อยส่ำใดเนาะที่ แบบ คนมาซื้อของอยู่ของกินเนาะทุกคน ตอนนี้เพิ่นก็บางร้านเพิ่นก็ปิดเนาะแต่บางร้านเพิ่นก็เปิด ตามปกติเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องของเรา นี่เราก็ใกล้เข้าสู่บ้านดอนนูนนั่นเองเนาะอันนี้ก็เป็นเส้นทางเนาะหรือว่าขัวเนาะ ขัวรถไฟลาวจีนเนาะตัวนี้เนาะเพิ่นกำลังสร้างได้ยาวพุ่นเลยเนาะทุกคน นี่ เดี๋ยวจะพาทุกคนเบิ่งภาพบรรยากาศอันนี้เนาะเออขัว ค่อยไปน้ำกันเนาะ เอ้ย เป็นเช้า ก็ถือว่ายังมีรถเที่ยวหลวงหลายเนาะ ในขณะนี้ก็จะเป็นเวลาแปดโมงเนาะทุกคน เวลาแปดโมงยังเนาะใกล้สิเข้าแปดโมง หรือว่าแปดโมงจับแล้วตัวนี้ แปดโมงตรง เดี๋ยวเราก็ก้าวเข้าสู่เอ่อ นี่เนาะ ที่ขอบเขตบริเวณตลาดบ้านดอนนูนแล้วทุกคน เจ้าฝากเครื่องอยู่ ตัวนี้เนาะ อนุสิทธิ์เพราะว่า ยังเปิดหรือเปล่าเนาะ โอ้ โอ้ปิด หรือว่าอาจจะยังบ่ทันฮอดโมงเนาะทุกคน ว่าเรามาเศร้าเกิน ตอนนี้เราก็อยู่อนุสิทธิ์เนาะสาขาดอนนูนแล้วเนาะทุกคน นี่เรากำลังท่าเพื่อนมาเปิดห้านเนาะก็คือ ผู้สาวมันกำลังเดินมาเนาะทุกคน มาเปิดห้าน โอ้ห้านเปิดจากโมงเออบ่แม่นห้านเนาะก็คือบ่อนส่งเนาะส่งจากโมงเนาะ เดี๋ยวเรากำลังท่า เพิ่นอยู่เนาะ แปดโมงแล้วทุกคน เสร็จ เดี๋ยวท่าแป๊บเดียวเนาะ โอเค เดี๋ยวจะถามเพื่อนว่าเปิดจากโมงเนาะ เออนี่นี่เปิดจากโมงเหรอ เปิดจากโมง อนุสิทธิ์
เอ่อ เปิดแปดโมงครึ่ง
แปดโมงครึ่งเหรอ โอ้ เดี๋ยววันนี้เนาะทุกคนก็คือเพื่อนจะเปิดเอ่อแปดโมงครึ่งเนาะ แต่เดี๋ยวนี้มันเป็นแปดโมงเนาะเขามาไวกว่าเนาะ แปดโมงครึ่งเดี๋ยวเขารอท้าอีกสามสิบนาทีเนาะแต่การรอท้าอีกสามสิบนาทีแม่นเราจะพาทุกคนไปเบิ่ง ขอบเขตบริเวณตลาดบ้านดอนนูนก็เนาะแล้วเราก็ไปซื้อของกินท้าเนาะแล้วเราจะ รีเทิร์นกลับมาอีกเทื่อนึงเนาะแล้วก็มาฝากเครื่องแล้วค่อยออกเมือเนาะ ตามแผนเนาะแม่นอ่าสิมาฝากเครื่องแล้วก็สิพาทุกคนไปเลาะเบิ่งแถวตลาดดอนนูนว่าเป็นแนวใดเนาะการ lockdown มื้อนี้เนาะว่าสิมีคนหลายน้อยส่ำใดนั่นเองเนาะแต่มื้อนี้ มาฮอดละอนุสิทธิ์เพิ่นยังบ่ทันเปิดเนาะก็ถือว่าเพิ่นเปิดแปดโมงครึ่ง แล้วเราก็จะไปตัวนี้ก็เนาะทุกคน ไปเบิ่งอันตลาดดอนนูนก่อนว่าภาพบรรยากาศจะเป็นแนวไหนนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลย ไปพาทุกคนไปต่อเลย ก็จะค่อยๆขี่ตามแคมไปเนาะ ห้างก็ยังเปิดปกติอยู่เนาะแต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นกำจัดห้านใดเนาะทุกคน นี่จะเป็นห้านขายเสื้อผ้าเนาะ โตงามเนาะ มีธนามีมีบิ๊กซีแล้วก็ธนาคารส่งเสริมกสิกรรมเนาะที่นี่เนาะ เออ ตอนนี้เราก็อยู่ใกล้ นี่เนาะตลาดขายของกินสุกเนาะอยู่บ้านดอนนูนแล้วเนาะทุกคน แบบนี้เนาะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ้งเอ่ออันนั้นเนาะเป็นห้านน้าสาวของโมมานั่นเองเนาะอยู่ขายของกินซุกอยู่วัน อยู่แถว ตลาดบ้านดอนนูนนี่เนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นห้านขายเล็กเนาะอันเล็กคำฮงดอนนูนเนาะ อันนี้ นี่ก็จะเป็นห้านหัวหลงเนาะ หัวหลง อันนี้จะเป็น ห้านเทพงเนาะหรือว่าห้านขายดีเลยตัวนี้ แต่ละมือนี่เห็นผ่านเต็มตลอดเนาะทุกคน เดี๋ยวเรารีเทิร์นไปทางนี้กันเนาะ ทางนี้ก็จะไปดุงโดกเนาะทุกคน ดุงโดกไปทางนี้ก็จะไปเข้าไปคือรถสายใต้เลยเนี่ยทางที่พุทธเนาะ ทีนี้เราจะ return กลับ เราจะ return กลับไปที่ตลาดดอนนูนแล้วก็ที่ไป return อยู่ทางเทิงพุทธเนาะแล้วก็ไปส่งเครื่องเนาะแล้วก็ไปเว้าว่า อยากรู้ว่าอันเดอเครื่องนั้นมีละส่งไปได้บ่เนาะหรือลองซานเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าสิส่งไปได้บ่ แล้วเราจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังเนาะว่าเป็นอะไรนั่นเองเนาะ เดี๋ยวนี้เราไปเลาะเบิ่งตลาดดอนนูนกันก่อนเนาะทุกคน นี่ก็เป็นร้านขายเครื่องเนาะขายโต๊ะตั้งเนี่ยเนาะหลาย นี่ ของกินซุปนี่ หลากหลาย เออเออ โอ้มาไปปีใส่ละ ไอ้ อันนี้ สบายดีป่ะเว้ย ได้ขายดีป่ะช่วงนี้
พอพอโควิดมันพอได้ขาย
บ่ได้ขายวันใดอ่ะ เออ อันนี้ก็จะเป็นน้าบ่าวเนาะ น้าบ่าวเพิ่น ขายปิ้งหมูอย่างนี้เนาะ ปิ้งหมูก็แซ่บแซ่บเนาะตัวนี้ อยู่อ่า ตลาดดอนมูลเนาะตัวนี้ นี่ดอนมูลเพิ่น ไฟฟ้าเครื่อง ฟ้าเครื่องละอนุสิทธิ์เพิ่นยังบ่ทันเปิด ก็เลยมานี่
คือใส่ตั้งเจริญไปเก้าวะ
เออแม่นแหละ อันนี้อันประกอบไปย้ายไปพุ่นเหรอ เปิดเปิดสสาขาอีกพุ่นหนึงพุ่น เออ อันนี้มันเจ้ากำนันสาวที่เห็น อยู่ไหน อันนี้เนาะ หมูปิ้น นี่เนาะอันนี้ก็จะเป็นน้าสาวเฮา น้าสาวเพิ่น สบายดีสาวกูด
เออ
สบายดี
ไปดี ไปจังไดมาจังได
เอามาส่งเครื่องอยู่อนุสิทธิ์แต่เขาเจ้ายังบ่ทันเปิด
โอ้
อ่า อันกอบเลยไปอยู่พุ่นเลยว่ะ
ก็ป่าบ่มันนั่นเที่ยวเอา
เที่ยวเนาะ
เออ
อยู่อันทางงอนตลาดข้างงอนเลยว่ะ
เออ
เออ
ตลาดงอน
มื้อหน้าสิไปยามมันไปลิ้นน้ำมัน
เออไปนะแม่
อ่า
อันอยู่โตหน้าตลาดเลย
วะเออเด้บอกอันนี้จะเป็นน้องชายเนาะ น้องชายสุดหล่อ <laughs> หากันนอนตื่นเหรอ
ไปแล้วก็เข้าไป
อ่าโอเค ได้ขายดีบ่ช่วงนี้
จ้าพอดูพอให้ละล่ะเอ้ย
โอ้ดูโอ
แม่ลูกเอาสไลด์เลยเออ
เค
แม่ก็ไม่ได้เอาแม่แป้งเอื้อยไปว่ะ
เดี๋ยวพาทุกคนไปเลาะเบิ่งก่อนเนาะว่าเป็นอะไร
กินข้าวแล้วอามา
อ่ายังเถอะจังน้อยเอาจีก็ออก
เข้าลำพูดแม่เข้าแล้วจะไป
เออออก ออกไปกินญี่ปุ่นกะ เออมื้อหน้ามื้อหน้าเอาสิมาเฮียนอันนี้นะ
โอ้มา
ปรุงอันนี้นะ
เออ
ปรุงอันเฮ็ดอันปิ้นหมูหมูปิ้นนี่นะ
ไปเฮ็ดอยู่สั่ง
ฮะบ่เฮาสิมาเฮียนเฮ็ดน้ำบางเทื่อได้ไปเปิดเด้ เพราะว่า
เออก็ดีแล้ว
อีหยังก็บ่แน่นอนแล้วนะ
มียังแน่นอนหรอก
เนาะ เออ
ชีวิตคนเฮาเนาะค้าขายน่ะดีแล้วแล้วตัดสินใจออกไปเฮ็ดน่ะดีแล้ว
โอเค
อย่ามา
นี่แต่ว่าเมื่อใดเอาพักเราสิเข้ามา
ไปเฮียนน่ะไม่ชอบเด็ก
อ่า โอเคได้ เอาสิเฮียนเอาไว้ก่อน
มัน วัดอันนั้นไปเฮียนปิ้นเฮียนหยังเฮียนน่ะมันลงเบิ่ง มันได้วิธีเสียบวิธียัง
ไอ้ วิธีเสียบวิธี
เออ
ปรุงเนาะ
เอือบ
ปรุงเครื่องเอือบ
เอือบมันบ่ยากดอกอันคันว่าตัวที่เฮ็ดแท้สุดๆก็สิเขียนให้
เลย
ไก่จากโลไก่จากโลมีใส่เท่าใดเท่าใด หมูจากโลมันก็มีกำหนดใจดีเฮ็ดน่ะไปกอกหันเฮียนเฮ็ดน่ะไปกอกไปลิ้นน้ำมันหัน
เลยเลยประมาณวัน วันพุธ ประมาณนี้เนาะ ตลาดบ้านดอนนูนเนาะ นี่ก็จะเป็นฮ้านน้าสาวเพิ่นเนาะ อืมไก่เป็นตาแซ่บขนาดทุกคน ปีชา เออครับ โอ้เลย อ๋อน้ำก้อน นี่ ตลาดบ้านดอนนูนก็จะประมาณนี้นะทุกคน ก็คือ เป็น ตลาดไทยของกินสุกเนาะอยู่กับประมาณนี้ จะมีไข่ของกินมีหลักๆก็จะมีปลาแล้วก็ซีนหมูเนาะทุกคนอย่างหลวงหลายเลย แต่เดี๋ยวนี้เรากำลังสิกลับไปอนุสิตเนาะเพราะว่าเราก็ออกมาโดนเติบแล้วอนุสิตจะเปิดอยู่ที่แปดโมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวพาทุกคนเลาะเพิ่งตามไปนี่เนาะ โอ้ย นี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็น ร้านน้าสาวเนาะคือว่าถ้าผู้ใดจ่ายมาแถวนี้ก็สามารถมาอุดหนุนเพื่อนได้เนาะทุกคน เพราะว่า ถ้าแถวเขตบริเวณดอนหนุนเนาะตรงกันข้ามกับร้าน ร้านนี้เนาะร้านสุดาวันเนาะทุกคนตรงกันข้ามกับร้านสุดาวันเป็น ร้านของน้าสาวพูดเนาะโอเคเดี๋ยวเขาจะพาทุกคนไปหาอนุสิทธิ์กันเลยเนาะว่าเป็นอะไรเพื่อนเปิดหรือบ่เนาะโอเคไป อันนี้เราก็ออกจากตลาดดอนหนูเนาะตลาดไทยของกินสุกบ้านดอนหนูแล้วเนาะ จะเป็นตลาดน้อยๆเนาะอยู่ในก็น้อยๆเนาะบ่ใหญ่ปานใด เดี๋ยวเราจะกลับคืนไป return มาแล้วเนาะทุกคน นี่ก็จะเป็นมื้ออื่นน่าจะเป็นวันศิลเนาะหรือว่า ห่อเขาประดับเออบ่แม่นห่อเขาสลากเนาะทุกคน ลง อ่า ทุกคนเดี๋ยวนี้เราก็ฝากเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะทุกคน คือนี่เนาะ เราฝากเครื่องไปแล้วเนาะ ได้นี่มาเนาะ ก็คือค่าฝากจะเป็น จ่ายต้นทางก็จะเป็นสิบเอ็ดพันกีบเนาะโอ้โหถือว่าถึกสุดๆเลยเนาะอันอยู่อันซีดเนาะทุกคน คือของฝากมันลองสารส่วนอ่า จากการเพิ่นเล่ามาเนาะเอ่อเดี๋ยวอนุญาต เอ่อจากการที่อ่าเพิ่นอ่าสอบถามเพิ่นเนาะก็คือว่า ยังบ่ทันปิดเส้นทางกันเนาะเพราะว่าอ่ารถขนส่งเพิ่นยังบ่ทันมีการแจ้งการมาว่าบ่ให้เดินทางไปเนาะแต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เพิ่นว่าเออยังยังฝากไปได้อยู่เนาะทุกคนยังบ่ทันมีการปิดหยังเนาะ แต่ ส่วนรถส่วนตัวอย่างก็คือว่าอยากไปยากหน่อยนึงเนาะต้องมีอย่างโอ้หลากหลายเนาะแต่คือว่าแหละมื้อนี้ก็เป็นวันที่ยี่สิบเดือนเก้าปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะก็คือว่าเป็นมื้อ lockdown อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็คือเราจะไปบ้านอื่นจะยากๆเนาะแต่ว่าอยู่อันนี้เราจะอยู่ขอบเขตบริเวณบ้านดอนหนุนนั่นเองเนาะเราก็บ่ได้ออกไปไสไกลเนาะเราก็สิกลับเมือห้องแล้วเนาะทุกคนก็คือถ้าทุกคนอยากรู้ว่าอันอยู่ในกล่องเนาะแม่นมีหยังอยู่ในเนาะก็คือสามารถไปเบิ่งอยู่ที่อ้อซ่องที่อยู่ลองสารได้เนาะทุกคนอาจจะเป็นซ่องน้อง น้องอู้ลองซานหรือว่าน้องกุ๊กกิ๊กอหย่างหรือว่าน้องตุ๊กอหย่างเนาะที่เพิ่นมารับเครื่องเนาะแล้วก็จะประมาณนั้นเนาะทุกคน อยู่ในฮันแม่นอย่างก็สามารถติดตามอยู่ที่ช่องน้องอู้ลองซานได้เนาะทุกคน ส่วนสำหรับคลิปนี้บ่มาดกับบ่ได้มีอย่างไรเนาะก็จะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศ lockdown เนาะ อีกมื้อหนึง ของในในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะคือวันที่ยี่สิบเดือนเก้าปีสองพันสิบเอ็ดนั่นเองเนาะ แล้วก็ประมาณก็สิได้กลับเมือห้องแล้วนะทุกคนกลับเมือห้องแล้วเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นให้ กำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้บ่มาดจะได้อำลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย